สวัสดีนะครับผม หลังจากที่เราอ่า ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับ อันนี้ที่พามาดูอ่าบ่อปลานะครับผม อันนี้เป็นทางเข้าไปในบ่อที่เราเพิ่งจะทำเสร็จนะครับ รอบนี้เราทำการขุดบ่อเพิ่มอีกสองบ่อนะครับผม รวมทั้งสิ้นตอนนี้เรามีอยู่ห้าบ่อนะครับ ก็ยาวมาตั้งแต่ตรง แท้งประปานะครับผม ยาวมาจน อ่าสุด คันนาครับผม เดี๋ยวเราจะทำการอ่าไปลองให้อาหารปลาดูนะครับผม เมื่อวานนี้จับปลาขึ้นมาขายนะครับ ไม่แน่ใจว่าปลามันยังจะอ่า ตื่นตื่นอยู่หรือเปล่านะ เมื่อวานเขาจับปลาขึ้นมาขาย สิบเอ็ดกิโลนะครับ เป็นปลาบ่อขายในหมู่บ้านนะหมู่บ้านนะครับหมู่ว่า ตอนนี้ปลามันยังตื่นๆอยู่หรือเปล่านะครับ มันจะกินเหยื่อบ่ ไปครับผม ใส่หัวอาหารเราไปหาอาหารปลาครับทีนี้ ตอนนี้ขนาดปลาเขาก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ดสิบสองตัวต่อกิโลนะครับ ผมเลี้ยงไว้ตอนนี้ก็ เริ่มไข่แน่แล้วนะครับผม ก็ส่วนมากก็สิจับขายใน ชุมชนนะครับ เนี่ยถ้าเพิ่นสิสั่ง หมู่บ้านนี่ก็จับสิบเอ็ดกิโลนะครับ นี่เป็นหมากสีดากำกำลังเริ่ม ออกดอกกำลังที่จับหน่วยเป็นบางต้นนะครับผม ก็เป็นบ่อใหม่ที่เราเพิ่งจะ ขุดบ่อสำเร็จกำลัง ปล่อยน้ำลงบ่อนะครับ เราเพิ่งจะขุดใหม่ อีกสองบ่อนะครับผม รวมเบ็ดเสร็จตอนนี้มีอยู่หาบ่อ ปลาจักสิกินเหยื่อให้บ่บุนะครับ ว่ามันหยังย่านปลามันตื่นนะครับผมหมู่บ้านนี้ บ้านแหจับปลานะครับ ขอบบ่อเขาก็จะมี ต้นมะพร้าวนะครับ ปลูกต้นมะพร้าวไว้ ซุ้มบ่อที่ ขุดไม้นี่ก็ยังบ่ทันจะลงหยังนะครับ ขอบบ่อจะมีมะพร้าวแล้วก็อ่าด้านข้างจะมี ต้นมะนัดนะครับ ส่วนฝั่งพุ่นจะเป็นอ่า ผักชีดานะครับผมฝั่งพุ่นกับแทงน้ำนะครับ เดี๋ยวลองให้อาหารเบิ่งนะครับ บ่แน่ใจว่าปลามันจะ กินเหยื่อบ่นะครับผมขออนุญาตตั้งกล่องแป๊บนึงนะครับ มาแน่อยู่นะครับผมแต่ว่าบ่ปานใดนะครับ ตอนนี้บ่อนี้เลี้ยงไว้ประมาณห้าเดือนนะครับผม เป็นปลาหมอพันธุ์ใบโพธิ์นะครับ ใกล้ๆครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ ปลา อาจจะยังตื่นๆอยู่นะครับผมบ่กล้ามากินเหยื่อ จับขายน้ำบานนี่ ผมขายในกิโลละ หนึ่งร้อยบาทนะครับผม ขายให้พี่น้องไทยบ้านเฮานะครับผมขายในชุมชนนะครับ ส่วนอีกสองบ่อที่เฮาอ่า เพิ่งจะ ขุดใหม่นะครับผมกะว่าจะลงอ่าเป็นปลาดุกนะครับ ตอนนี้โครงการที่เฮาวางไว้นะครับผม ขอบบ่อนี่เฮาก็สิปลูกอ่า ต้นบักนาวนะครับผมแล้วก็บักพร้าวเพิ่มเติม เราก็จะมีคอกงัวนะครับผม ที่เรายังขาดอยู่มีคอกงัวแล้วก็ เล้าไก่ เล้าไก่น่าจะเฮ็ดไป พุ่นละครับผมฟังเถียงหน่อยทางนั้นนะครับ ส่วนคอกงัวก็น่าจะ เบิ่งก่อนครับผมว่ามันพื้นที่หม่องใดมันจะลงได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้อาหารปลาย่าง ให้รอบๆบ่อก่อนนะครับเพราะว่าปลามันยังตื่นๆอยู่ มันบ่หมึกสีดาเฮานะครับ ปีนี้เขาปีที่สองนะครับผม เริ่มที่ ให้ดอกให้ผลผลิตนะผมเริ่มที่จับเป็นหน่วยแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งจะปีที่สองนะครับผมที่ปลูกไว้ ครับผม เริ่มมีดอกนะครับผม เบิ่งตัวนี้มีบ่ ให้ผลผลิตไว้นะครับผมของสีดานี่ นี่เป็นลูกสาวนะครับ ส่วนมะพร้าวนี่น่าจะอีกประมาณ สามสี่ ปีพุ่นละครับ ยัง คิดว่าจังจะเห็นผลผลิตนะครับผม นี่ก็สิเป็น ต้นไม้รอบๆบ่อนะครับผมขอบขอบบ่อที่เรา ปลูกไว้นะครับ